ก็ มาต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ถึงด่านใหม่นะ คือเป็นด่านโจรสลัดนั่นเอง ไป ไปดูกัน โอเค วัด โอ้โห ซอมบี้กาลาสี เฮ้ย กัปตัน กัปตันซอมบี้ นี่ไงทันตะวันสองหัว เอ่อ ต้นตอไฟ นี่ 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 อ่า อ่า ตัวไหนดี นี่ ประโคม หยุดก่อน ขอเล่นก่อนนะ โอเค คูณสองไป โอ้โห ผมลืมไปมันวางไม่ได้ อ๋อ นี่ไงได้ละ โอ้ แต่ราคาแพงนะ ไปเลย แช่ไว้ก่อน ไม่ต้องเล่น เอาเงินมาเร็วๆ เออ เอาเงินมาอีก โอ้ ไม่นะ มันมาแล้ว เอาเงินมา แช่ไป สองรอบ โอเค เรียนล่างมา อือ บัวเขียว นายต้องเก็บงาน โอเค เอาไงต่อกับไปเรียนบนดี แช่ไปก่อน อือ ต้นตอไฟไป แทงได้อยู่ มันมาแล้วต่อยมันก่อน อือ แช่ตัวนี้ไป เออ มีเว็บ มีห้องเดียวใช่ไหมนี่ โอเค บัวเขียวไป อือ หยุดกิน ยิงมัน อืม แตกหนึ่ง โอ้ ต้นตอไฟผมจะตายละ เก็บของมา อืม รีพิชเตอร์ยิงมัน แช่ไปเลย และไอ้ตรงกลางนี่มันเป็นทะเล มันจะมีตัวมายังไงวะ โอ้ เดี๋ยว ก็มันมา ต่อยไปต่อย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  โอเค โอ้โห เกือบ โอ้ ไม่น่าชะล่าใจเลย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เออ โอ้ กระจอก โอเค ผมวันตัวยิงแป๊บ ยิงมันรีพีชูเตอร์ โอ้ แย่แล้ว อืม มันมาอีกแล้ว เอา โอเค easy ก็มันเป็นด่านแรกอะเนาะ โอเค ย้ายสถานีอัดแบบกระทันหัน เพราะว่า ย่าผมตื่น แล้วต้องย้ายที่อัดนะฮะ โอ้อะ ซอมบี้อะไรอีกครับนี่ อืม ตามนี้ โอเค เด็กแว้นอาจจะเยอะ เพราะว่ามันอยู่บนบ้านนะ ผมอัดอยู่บนบ้าน โอเค ไป เซตนี้ ลุย คูณสอง เหนื่อย เออ เหนื่อย โอ้ ไม่น่าวิ่งเลย มันมาแล้วแช่มันก่อน เออ ต้นเกมดีมากนะ เออ เอาเงินมาเร็วๆ โอเค <sighs> เหนื่อยว่ะ อือ ไม่ต้องเล่น มา โอ้เลนบนมา บูเขียวไปก่อน โอ้ยเหนื่อยว่ะ บูเขียวไปอีก ไม่น่าวิ่งเลย ตายไปซะอือโอเค มา แต่แช่มันไปก่อน อย่าเพิ่ง รู้ว่าอยู่แต่กลางทะเลมันไม่หนาว มันร้อน เอาน้ำแข็งไปกินก่อน ไอ้การที่มาอัดบนบ้านนี่ไม่ใช่อะไรดีเลยนะ มันไม่ดีเลย เด็กแว้นแม่งเยอะ คือผมต้องคอยตัดบ่อยๆ เพราะว่าเสียงรบกวนแม่ง หนวกหู ผมไม่ชอบ วันมาแล้วไอ้กะลาสีนั่น เดี๋ยว ยิงมันอือ อืออ้าว เอ้า ก็นึกว่าจะเก่งอ่ะแช่มัน แช่ไป ก็นึกว่าจะโหดเหรียญกลางมาไปยิงมัน อือต้นต่อไฟ สุดยอด damage โอ้พัก โอเค เอ่อ มันจะเก่งหรือมันจะกากหรือมันจะยังไงอะไรยังไง เชอรี่พร้อม โอ้มาเยอะดีนี่ เอาเรียบร้อยตายหมด เอ้าเหลือรอดได้ไงเนี่ยอ่ะแช่ไป อ้าวแช่ฟรี โอเคถุงเงิน ไปด่านต่อไป เอออัดไปกี่นาทีแล้ววะ สี่นาที โอเค ถือว่าโอเคกัปตันมาอีกแล้ว นี่ไป ผมยังไม่ได้ใช้ข้าวโพดเลย เออ เออเอาตัวนี้ไปทำไม เดี๋ยวจะทีมไปแป๊บ ไอ้นี่ ข้าวโพดไปดีไหม ไม่ ผมชอบต้นต่อไฟ เหลือข้าวโพดไปดีไม่ ใช้ตัวเก่าๆทั้งนั้น โอเคคูณสองไปเพื่อความรวดเร็ว เฮ้ยเครื่องตาจ้าแม่งเปลี่ยน อย่างเฟี้ยว เออ ทุกคนอาจจะได้เห็นหน้าไอ้ตัวน้ำแข็งจนเบื่อเพราะว่า ขี้เกียจเอาตุ่นมา ตุ่นมัน อันนี้สโลว์ดีกว่า สโลว์มีประโยชน์กว่าตุ่นนะฮะ ก็เลยไม่ได้เอาอันตุ่นมา แช่มัน เออไม่ต้องเดิน เรียนบนมารอแช่ เดี๋ยวเอาบัวเขียวยัดตามันก่อนเออ แตก โอ้ให้เงินอย่างรัว กันไว้ แช่ไป รอฟื้นรอฟื้น โอ้ย พี่ก็มารัวกันเกินอือ แช่ไปอีกเอา ตายมาหน่อย สงสารเออตาย เก็บใบก่อน โอ้ย ต้นตอไฟตรงนี้ไป แทงดีๆตลอดกาล ผมน่าจะใช้ต้นตอไฟไปอีกยาวๆฮะ ยิงมัน เออ หนูยิงไงมาแล้วบูทไฟไปอีกอือ มันมาแล้ว เรียบร้อยโดนเผาตายอุบาทจัด โอเค ไป อืมมาอีกแล้ว ตายอยู่ดีเออ อือ โอเคเว็บอันนี้มาแล้ว มันมาจากไหนกัน อ๋อเรียบร้อยวงแตก อืม โอเคข้างบนเรียบร้อยตาย เอ้ย นี่มัน มังกร เขี้ยวกุด เฮ้ยเขี้ยวกุด เขี้ยวกุดเวอร์ชันไหนนี่ ไม่ต้องลองใช้แล้ว เฮ้ยอย่างเท่เลย โอ้เอ้ยหัวกะละมัง เป็นหัวกระถางเลยเว้ย ว้าวไอตัวไหนมาเอ้ย อ่ะกดอันนี้ก็ก็เลือกง่าย โอ้โห อัพ โอ้ damage โคตรเบา อืมมันเป็นสายไฟเหรอ งั้นไอ้นี่ก็ไม่ต้องแล้วสิต้นต่อไฟเพิ่งพูดไปหยกๆเลยว่าต้องอยู่กันอีกยาว เออเออเอามาประมาณนี้ น้ำแข็งพักก่อน โอ้ตายแล้วผมไม่มีตัวของเวลาเลย คูณสองไหม ไม่มีก็ช่างมัน เราไม่ซีเรียส โอเคเอาเงินมาไวๆเลยนี่ทานตะวันโอ้มันมาแล้วฮะ อืม โอเคเงินมา โปเขียวไปก่อนยังไม่ไว้ใจไอ้ต้นมังกรนะ โอ้โห ไม่ละ โบเขียวรับจบจริงๆนะอัพมาเยอะอัพมาดีลูกหลักตลอดกาล อืมโอเคไม่รักละ ผมควรวาง ตัวนี้ ลองทดลองหน่อย อือ อ้าวไม่ยิงอ่ะ ไม่ยิงไกล อู้ โอ้สามช่องโอ้โห โอ้โห โอ้โหยิงอย่างเบาเลยโอ้ไม่ อือ ตายไปแล้วไอ้หัวกูเลยอืออือแตก โอ้ damage โคตรเบา นี่ไป แต่มันเผาได้นะแต่ไอ้หัวกลวยไม่ถึกเลย ไอ้หัวกลวยนะเออ มันมาแล้ว เผามัน เออ เฮ้ยผมสแปมมันได้อยู่นั่นนะ อืมเก็บเงินมาเก็บเงินมา ถ้ายัดใบไป โอ้โอ้โห one shot โอ้ตายหมดเลย อย่างงี้สิค่อย โอเคหรือเปล่าไม่รู้ เออ เนี่ยเราก็ต้องมีหน่วยยิงไกล แล้วผมไปวางอะไรตรงเหรียญบนวะ เอ้ยสองหัวนี่มันให้เงินเยอะดีฮะ กินต้นตอไฟไปก่อน มันเผาถึงไหมวะ โอ้ยเผาถึงด้วย บันเทิงแล้วไอ้เหี้ย บันเทิงเลยทีนี้ โอเคเก็บเงินมา เออ เออ นี่ไป ตายไปซะไอ้พวกหัวกะละมัง ไม่แล้ว ยังหุ่นไม่ถึงตาย เอาเรียบร้อยหายหมด โอเค ตัวนี้น่าจะไม่รอดใช่ไม่รอด โอ้หีบ เอ้ยกล่องเอ้ยกล่องสุ่มแบบใหม่ อะไรไม่รู้จักฉันไม่รู้แต่กล่องสุ่ม คืออะไรตอนนี้อัดไปแล้วกี่นาทีสิบนาทีโอเค อะไรครับ ฮะ เดี๋ยวคืออะไรผมไม่รู้ เออ โอเคไปด่านที่ห้า แล้วมันทำอะไรได้ โอ้เลยเยอะเลยมันมีกี่ด่านครับ โอ้โหยี่สิบห้าด่าน โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะเพราะว่าคลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายครับ